คุณไพศาลเพื่อชมงคลโพสต์ ความคิดที่เพื่อไทยและประชาชนจะจับมือกันตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้ง แล้วเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คือท่าดีที่ล้มละลายทางการเมือง การเข้าดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยของนายจุลพันธ์ ได้ทำให้สถานการณ์ทางการเมืองที่เป็นฝ่ายถอยร่นพลิกกลับมาตั้งตัวได้ แต่ในพลันที่มีข่าวว่า นายจุลพันธ์ไปเห็นดีเห็นงามกับการชลอยยื่นญัตติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อล้มมติไม่ไว้วางใจรัฐบาล เพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญสำเร็จก่อน โดยรู้ดีอยู่แล้วว่าพรรคที่ขัดขวางและไม่ยอมให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างแข็งขันมาแต่ต้นคือพรรคภูมิใจไทย โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนฉิบหายเสียหายของประเทศชาติและประชาชน ที่แผ่ขยายตัวไปทั่วแผ่นดินแล้ว เสียงสาปแช่ง นายจุลพันธ์และพรรคเพื่อไทยก็เริ่มกระหึ่มขึ้นมาทั่วประเทศอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่งในยามลมจัด ถ้าหากเกิดจากการมีความคิดที่จะจับมือกับพรรคประชาชนตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้ง แล้วส่งผลอะไรต่ออะไรมากมายเช่นนี้ นายจุลพันธ์และพรรคเพื่อไทยจะรับไหวหรือ เพราะมันยิ่งกว่าการฝันกลางตลาดในเวลากลางวันซะอีก น่าเสียดายยิ่งนัก แค่ก้าวขาก้าวแรกก็ล้มหัวขมำเสียแล้ว โดยก่อนหน้านี้ 1. พรรคเพื่อไทยประกาศยังไม่ยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีในเดือนนี้ที่สภาจะเปิดสมัยสามัญ 12 ธันวาคม เพื่อสอยรัฐบาลอนุทินในข้อหาล้มเหลวในการจัดการภัยพิบัติน้ำท่วมอย่างต้น โดยล่าสุดหัวหน้าหนิมจุลพันธ์บอกว่ายังไม่ยื่นแต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ยื่น เดือนมกราคมค่อยว่ากัน 2. วิเคราะห์ท่าทีของพรรคเพื่อไทยที่ประกาศว่ายังไม่ยื่นสอยรัฐบาลเสียงข้างน้อยทันทีที่สภาเปิด เพราะถ้ายื่นปุ๊บภูมิใจไทยยุบสภาปั๊บรัฐบาลก็จะมีสถานะเป็นรัฐบาลรักษาการ 3. เพื่อไทยยังไม่พร้อมสำหรับการเลือกตั้งเร็วกว่ากำหนด ที่อนุทินเคยบอกว่ายุบ 31 มกราคม 69 เลือกตั้ง 29 มีนาคม 69 เพราะจนถึงวันนี้รายชื่อแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ประกาศ แม้จะมีสัญญาณบางอย่างว่าแคนดิเดตคือยศชนันวงศ์สวัสดิ์หรืออาจารย์เชนที่แวดวงวิชาการยกนิ้วให้ว่าคนนี้เป็นของจริงบุตรของสมชายและเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ ทั้งพรรคก็ยังอุบไว้ไม่ยืนยัน แต่เชื่อเถอะว่าข่าวลือคือข่าวจริงที่มาก่อนเวลา เพื่อไทยเคยบอกว่าจะประกาศชื่อแคนดิเดตนายกครบ3คนภายในกลางเดือนธันวาคม อีกเหตุผลหนึ่งคือ เพื่อไทยยังหาผู้สมัครลงเขตได้ไม่ครบ 4. การชะลอการยื่นญัตติในจังหวะที่ประชาชนกำลังประสบภัยพิบัติหนัก อาจถูกมองว่า เป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบและความเห็นอกเห็นใจต่อสถานการณ์ของประเทศ เพื่อไม่ให้เกิดภาวะสุญญากาศทางการเมืองในช่วงวิกฤต 5. ส่วนพรรคประชาชนแน่นอนที่สุดว่าจะไม่ยื่นจนกว่า ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะผ่านวาระ3ในสิ้นเดือนธันวาคม ซึ่งต้องอาศัยเสียงสวสีน้ำเงิน เป็นคนโหวตหนุนให้ผ่าน 6. ฟันธง เดือนนี้จะไม่มีการยื่นขอเปิดอภิปรายแน่นอน แต่เดือนมกราคม 69 ให้จับตาดีๆ เข้าโค้งสุดท้าย ถ้าอนุทินคิดว่าจัดการปัญหาน้ำท่วมเสร็จ คงตัดสินใจยุบเร็วกว่า 31 มกราคม 69 โดยไม่รอสัญญาณว่าฝ่ายค้านจะเปิดเกมรุกขอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่ 7. ยุบเร็วก็เลือกตั้งเร็ว หลายพรรคพร้อมมาก เช่นกันอีกหลายพรรคไม่พร้อมก็ต้องพร้อม เข้าทำนอง น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา